จ้า กลับมาจากบ้านพ่อปู่แล้วจ้า ได้หมวกพ่อปู่พ่อปู่บอกว่าหม้องนี้ให้ไปอันนี้เฮ็ดได้บ่เธอเฮ็ดได้บ่เพราะว่าอันนี้มันเป็นอันนี้นะจ๊ะเหมือนข้างหน้ามันหักนะพลาสติกข้างในมันหักนะจ๊ะเดี๋ยวสิไปอันนี้ซ่อมให้อันนี้พ่อปู่จ้ะนี่เหมือนมันหักนี่มันก็เลยบ่เป็นทรงนะจ๊ะต้องหาพลาสติกมาใส่ใหม่แล้วก็เย็บให้พ่อปู่ใหม่นะจ๊ะนี่หมวกจ้าเดี๋ยวจะทำให้พ่อปู่ด้วยจ้า อันนี้เราต้องซ่อมได้จ้าหมวกเพิ่นหมวกเพิ่นหักเนาะเพิ่นก็เลยถามว่าเอ้าเธอซ่อมได้บ่จั่งซี้ตัวเองบอกว่าเอามาเบิ่งฉันสิเบิ่งเออฉันน่าสิซ่อมได้อยู่ก็เลยเอาสิเอากลับบ้านไปซ่อมให้พ่อปู่จ้า มีงานทำแล้วหนึ่งงาน นี่ก็สิกลับบ้านเด้อจ้า แต่ไปอีกทางหนึ่งเด้อจ้าเฮาสิไปหาพี่คนไทยนะจ้า อีกหมู่บ้านหนึ่งจ้าทุกๆคน กลับบ้านแล้วจ้า ไปบ้านพ่อปู่มาเสร็จแล้วก็สิกลับบ้านเด้อจ้า แต่ก็สิแวะไปหาพี่คนไทยนะจ้า พี่คนไทยอีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ้า อยู่น้อยเห่านะจ้าขับรถมาอีกทางหนึ่งสิขึ้นเขานะจ๊ะ <laughs> ขึ้นไปดูว่าบนเขามันมีหิมะบ่เพราะว่าทางผ่านนะจ๊ะจะสิต้องขึ้นเขาไปป่าเห็ดนะจ๊ะจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปหาพี่คนไทยนะจ๊ะไปเยี่ยมไปคุยไปเล่นไปจั่งซี้นะจ๊ะบ่ได้ไปหาก็ไปถามไถ่ข่าวข่าวเป็นจั่งใดสบายดีบ่ประมาณนี้นะจ๊ะจ้าพอดีคุณสาเพิ่นเป็นหมู่กับแฟนพี่คนไทยเนาะนำก็ไปคุยกันนะจ๊ะจ้าคือบ่เห็นมีหิมะแล้วดาริ่งขี่มานี่บ่ทันมีหิมะปานใดเด้อจ้ะจ้าจ้าเดี๋ยวจั่งใดก็สิถ่ายวิวให้เบิ่งเด้อจ้านิดๆหน่อยๆแล้วไปดูบ้านพี่เพิ่นนะจ๊ะว่าสิมีหิมะบ่ <laughs> จ้าจ้านี่ก็ขับขึ้นมาบนเขาแน่แล้วจ้า ขับขึ้นมาบนเขาแล้วก็เห็นหิมะเป็นประปรายนะจ๊ะ ยังบ่ทันหลายนะจ๊ะเราก็ขับไปเรื่อยๆเด้อจ้า ดูวิวค่ะ บนเขาไปเรื่อยๆจ้า ขับขึ้นไปสูงเรื่อยๆก็เริ่มเห็นหิมะ เริ่มเยอะขึ้นแล้วเด้อจ้าพี่น้อง จ้า เราก็ขับนั่งรถไปในกันเลยจ้า ก็ขับรถไปเมืองเลยจ้า ไปเมืองข้างหน้าว่าสิมีหิมะหลายบ่จ้า ทุกๆคน เบิ่งติล่ะจ้า ขับขึ้นมาบนเขาสูงเรื่อยๆเนาะจ้า ก็เห็นหิมะหลายหลายจ้า เริ่มหลายขึ้นไปทุกทีเลยจ้า ต้นไม้ก็สวยสวยเนาะจ้า ขาว บนเขานี่ก็สิสวยจั่งซี้ล่ะจ้า เพราะว่าบนเขานี่มันสูงประมาณหกร้อยเมตรนะจ้า ความสูง สูงจากไอ้พื้นดินที่ที่ตัวเองอยู่นะจ้า นี่ล่ะจ้าบนเขา Silberborn ป่าเห็ดของเราเองจ้า สวยอีหลีจ้า ถ้าไผแบบว่าอยากมาเล่น เล่นหิมะเนาะจ้า หรือว่ามาสกีนะจ้า เดินสกีนะเขา เขามาเล่นกันบนเขานี่ล่ะจ้า ซึ่งแตกต่างแรงเด้อจ้า ข้างล่างนี่เป็นเขียวบ่มีหิมะเลยจ้า แต่พอขับขึ้นขึ้นมาบนเขาก็นี่ นี่ล่ะจ้า อย่างที่เห็นล่ะจ้า สวยสวยจ้า ก็ดูวิวข้างทางไปในกันเลยจ้า อู้ย สวยอีหลีเนาะจ้าทุกๆคน งามอีหลีข้างบนนี่ หน้าหิมะก็สิสวยจั่งซี้ล่ะจ้าบนเขา ตัวเองนี่มักมักเด้อจ้า ชอบดูวิวนะจ้า วิวหิมะข้างทาง หรือวิวอิหยังจ้าที่แบบสวยๆจั่งซี้นะจ้า เพราะว่าที่เมืองตัวเองอยู่เนี่ยบ่ค่อยมีหิมะเด้อจ้า หิมะบ่ค่อยบ่ค่อยตกหลายปานใดนะจ้า ถ้าตกก็ประมาณมื้อสองมื้อก็ละลายหายไปนะจ้า อยู่บ่ดนนะจ้า หน้าหิมะทุกทีก็สิตื่นเต้นกับหิมะตลอดเลยล่ะจ้า จ้า นี่ล่ะจ้าความสวยของหิมะเนาะจ้า มันก็เฮ็ดให้เราแบบสดชื่นหรือว่าตื่นตาตื่นใจอยู่เดะล่ะจ้า จ้า ขับมาเรื่อยๆก็เห็นคนย่างอยู่เด้อ อยู่เดะล่ะพี่น้อง คนมาย่างเล่นอยู่บนเขานะจ้า แล้วก็สิมีเห็นบ่นั่นจ้า ข้างทางเพิ่นก็สิพาเด็กน้อยมาเล่นนะจ้า นั่นข้างทางเด็กน้อยก็เล่นหิมะกันอยู่ พาเด็กน้อยมาเล่นหิมะข้างบนนี่นะจ้า เพราะว่าหิมะมันเยอะนะจ้า คุณสาสิจอดรถให้เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้อง โอ้ นี่ Winter อีหลีเด้อจ้า โอ้พุ่น สวยๆพุ่นเขามาเล่นอันนี้พาเด็กหน่อยมาเล่นหิมะ <laughs> มาลากอันนี้ลากรถนะจ๊ะ โอ้ย สวยด้วยล่ะ โอ้ย นี่หิมะอีหลีตัวนี้ ข้างล่างว่าข้างอันนี้ข้างล่างว่ามีเลย โอ้ใครสิมานั่งใครสิมานั่งอันนี้ ดื่มกาแฟอยู่กลางถนนจั่งซี้ฮะ <laughs> รถมาลื่นมานี่ เจ้าสิอู้หุ่นสวยแฮงพี่น้อง สวยมาก ฮัลโหล Winter หุ่นจ้า สวยๆพี่น้องสวย ข้างหลังอะแต่อันนี้บ่ได้เอาที่จับมานะพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยอะบ่ได้เอาที่จับมาทุกคน แฟนเพิ่นพาจอดให้นิดนึงอ้าหนาวมากโอ้เขาก็มาเล่นอยู่เด้ล่ะจ้านะย่ามาถ่ายไผอยากมาถ่ายอันนี้วิวสวยๆเด้อจ้าหน้าหิมะ ขึ้นมานี่เด้อจ้า Silberborn จ้าได้วิวสวยเลยล่ะจ้ามันยัง ยังมีหิมะอยู่นะจ้า Welcome to Silberborn <laughs> จ้ายูหนาว เฮ้ยชานี่ละจ้าอู้บ๊ายบายว้าถุงมือกับบริ จ้ามาฮอดแล้วจ้าเมืองหิมะบ้านเพิ่น จ้า พุ่นจ้าถ้าย่างเข้าไปนี่ก็เป็นป่าแล้วจ้านี่ โอ้พุ่น แต่มันปั้นหิมะบ่ได้ดอกจ้าเพราะมันน้อยแล้วมันก็แห้งนำจ้าอู้เป็นตาลื่นแห้งว่ะเมือง โอ้โอ้ยลื่นอีหลี ลื่นอีหลีเด้นี่ เฮ้ย <laughs> อ๋อลื่นลื่น เนี่ยมองอันนี้นะลื่นด้วยเนี่ย อย่า